อันนี้เป็นสไตล์แรกก็เป็น modern luxury
อืม
ถ้าต้องการความหรูหราสง่างาม สินค้าของเราตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่ม high-end ชุดแรกเนี่ยจะเป็น velvet เป็นกำมะหยี่ สีน้ำทะเล midnight blue นั่งและเท่มากรับเลยไหมครับชุดนี้
เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นครับสี Midnight Blue
<laughs> ครับชุดโต๊ะทานข้าวนะครับ อันนี้เป็น Engineering Marble ก็คือเป็นหินปิดฟิล์มเคลือบด้วยโพลียูรีเทน ป้องกันรอยขีดข่วน ป้องกันความร้อนได้ระดับหนึ่ง มีความสวยงาม นั่งได้ถึง 8 ท่านนะครับ
โต๊ะเนี่ยสวยงามและพอดีเลยอ่ะ
อันนี้เป็นผ้ากำมะหยี่หรือว่า velvet เวลานั่งพิงแล้วมันเกิดความนุ่มสบาย รุ่นนี้ก็จะเก๋ตรงที่ว่าส่วนใหญ่เตียงเนี่ยจะเป็น headboard ที่แบบเรียบๆ แต่ตรงนี้เขามีปีกด้านข้างด้วย
อืม
ข้างล่างเป็นไม้สแลกกระดูกงู กระจายน้ำหนักได้ดี ที่นอนก็จะไม่มีความร้อนด้วย
อืม
ที่ชิคเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยที่จัดจำหน่ายเป็น original vintage ออกแบบโดยดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศสนะครับ
ครับ
ไม้ที่คุณ PK เห็นเนี่ยทั้งหมดที่นำมาทำเฟอร์นิเจอร์
อืม
จะเป็นไม้ป่าปลูกนะครับ จะได้รับไป cer จาก T4T
ต้นไม้ไหนที่เขาตัดปั๊บเอามาทำเฟอร์นิเจอร์เขาปลูกใหม่ทันที
ปลูกทดแทน อันนี้เป็นโซน recliner เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกครอบครัว
อืม
นั่งได้ รับแขกได้ นอนได้ และปรับไฟฟ้านะครับ ด้านข้าง เพียงปลายนิ้วสัมผัส อันนี้จะเหมือนที่นั่งบนเครื่องบินระดับ First Class นะครับ
ตัวนี้หนังแท้ด้วยนุ่มด้วย
หนังแท้ครับขออนุญาตแนะนำตัวนี้นะครับ เป็นสินค้าหายาก มีจำหน่ายที่ชิคเท่านั้น เป็นไม้จากเรือประมงของอเมริกาที่เขาปลดระวางแล้ว
อ
ไม้จากท้องเรือที่เก่าๆ
ืม
30-40 ปีเรือที่ปลดระวางแล้ว ทางแอสลีย์เขามองเห็นถึงว่าพวกนี้เป็นไม้ที่สามารถนำมาผลิตเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้เป็นการ
อืม
recycle wood นะครับ คุณสมบัติก็คือมันโดนน้ำโดนแดดมานานละ มันจะไม่ยืดไม่หดตัว เวลาเอามาต่อรวมกันเหมือนจิ๊กซอว์เนี่ย มันจะเกิดมิติ มันเป็นงานศิลปะชั้นสูง ร่องรอยของการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นรอยน็อตรอยตะปูพวกนี้ มันเป็นเสน่ห์ ถ้าคุณลูกค้าติดภารกิจไม่สามารถมาได้ เข้าไปที่เว็บไซต์มีรายละเอียดมีตัวสินค้าให้หมดเลย
เข้าไปที่ www.chicrepublicthai.com นั่นเองครับ